เอ่อมันจะมี คนที่ชอบพูดว่านะครับเอ๊กลับเวลากลับคาราวานมาจากมาต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับชวนเพื่อน ไปกินในวงเหล้ายกเหล้าคุยกันเฮ้ยกูไปนี่มานะเว้ยไปกับบกมาสนุกนะเว้ยเออไปจีนมางี้งี้งี้หรือไปประเทศเวียดนามมาหรือไปลาวมาหรือไปกัมพูชามาไปพม่ามาแล้วแต่นะครับพอกลับมาเพื่อนเอองวดหน้าชวนด้วยชวนด้วยคนอย่างนี้มีบ่อยนะครับมีเยอะบางทีเพื่อนคนที่ชวนเนี่ยรู้สึกว่าอินมากเลยเพราะว่าอยากให้เพื่อนคนนี้ไปเพื่อนคนนี้ก็เออน่าสนใจเจอแล้วชวนนะเจอแล้วชวนนะเออชวนด้วยชวนด้วยเพื่อนคนนี้ก็เอาไลน์มาให้เลยนะครับทักไปทักมาไอเราก็ทักกลับไปนะครับสรุปเงียบนะฮะเงียบเขาไม่ไปหรอกนะครับเวลาชวนคนอื่นเนี่ยแล้วคนอื่นเขาไม่ไปคุณก็อย่าไปชวนอะไรมากมายก็หอมปากหอมคอพอธรรมเนียมให้รู้ว่าร้อยละเก้าสิบเก้านะครับที่คุยกันในวงเหล้าเวลาท่านกลับไปคุยเนี่ยแล้วเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าวันหลังชวนด้วยนะวันหลังชวนด้วยร้อยละเก้าสิบเก้าไม่มาครับผมไม่มาเพราะว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายอย่าลืมนะเดินทางคาราวานต่างประเทศนี่ค่าใช้จ่ายมากกว่าทัวร์รถบัสรถทัวร์นะครับถ้าเขาไม่ใช่นิสัยแบบชนิดที่ว่าไปได้จ่ายได้นะครับใจนักเลงนะครับเข้าไปทัวร์เครื่องบินถูกกว่าทัวร์เครื่องบินอาจจะจบกันที่ สองหมื่น นะฮะบินไปก็ถึงรถตู้มารับรถทัวร์มารับจบเลยแต่ทัวร์คาราวานรถยนต์นี้นะครับรถก็ต้องเตรียมพร้อมรถก็ต้องอยู่ในสภาพดีค่าน้ำมันก็ต้องออกเองค่าสึกหรอยางก็มีค่าสึกหรอน้ำมันเครื่องก็มีสึกหรอน้ำมันเบรกผ้าเบรกจานเบรกมีหมดเลยนะครับถ้าเขาไม่เข้าใจแล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับเหนื่อยกว่านั่งรถทัวร์รถบัสเข้าไปแล้วก็มีคนมารับนะครับช่วงบ่ายนี้กินข้าวเสร็จก็หลับนะอันนี้บ่ายก็ต้องมาขับรถต่อเพราะฉะนั้นไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายคนที่จะชอบคาราวานนี่ไม่ง่ายนะครับยังไงทัวร์บินก็ง่ายกว่าทัวร์รถบัสรถตู้ก็ง่ายกว่าทัวร์คาราวานเป็นอะไรที่มันท้าทายกว่ามันต้องเป็นคนที่ชอบขับรถนะครับชอบขับรถถ้าบางคนมาถึงบอกโอ้ยทัวร์บินมันง่ายกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคนคนละเรื่องนะคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น เวลาไปคุยกับเพื่อนฝูงหรือไปคุยกับคนข้างบ้านคนในเรื่องพอเล่าเข้าคอยกเล่าคุยกันก็สนุกเอ้ยวันหลังชวนด้วยวันหลังชวนด้วยนะไปไม่บอกเลยพอเพื่อนคนนี้ตั้งใจชวนเข้าไปเงียบปิ้งเงียบปิ้งนะครับอย่าเวลาเราไปผูกพันกับเขาเลยนะครับตับไตไส้พุงเขามันก็ไม่เท่ากับตับไตไส้พุงเราเราก็มีอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะครับค่าตับค่าไตค่าความดันค่าเบาหวานค่าอะไรมีหมดเขาก็มีนะครับแล้วถ้าเอาสองคนมามามาเทียบกันเนี่ยเดี๋ยวปีนี้เราพร้อมปีหน้าเขาไม่พร้อมไอ้ปีนี้เราพร้อมปีปีปีนี้เขาไม่พร้อม อีกสองปีเขาพร้อมไอ้เราสุดแล้วเราก็ไม่ได้ไปเลยโอ้โหนี่กูรอมึงต้องนานนะเนี่ยกูไม่ไหวแล้วตอนนี้กูป่วยแล้วไอ้สิ่งที่กูคิดกูก็เลยไม่ได้ไปอย่าเอาเวลาของเราไปผูกพันกับเวลาของเขา ถามเมียคนแรกนะครับถามเมียที่นั่งข้างๆเนี่ยถ้าเมียบอกว่าโอเคไปความสุขของเธอเธออยากขับรถไปเลยผู้ชายกับการขับรถเนี่ยเขามีความสุขตลอดเวลากับการขับรถนะครับอ่าเพราะฉะนั้น เวลาท่านชวนไปเนี่ยบางคนชวนไปนะโอ้โห คุณรู้ป่ะเพื่อนคนเดียวขับรถอะไรโอ้โหบางเคยโทรมาหาผมนะนะครับรถห้าสิบปีรถสามสิบปีพอเราบอกว่ารถรุ่นนี้ไปไม่ได้โอ้โหทะเลาะกันอีกเพื่อนกับเพื่อนมาโกรธเราอีกโอ้โห นะครับอย่าอย่าบางคนผ่อนก็ไม่บอกเพื่อนผ่อนนี่เขาไม่บอกเพื่อนหรอกเพื่อนก็คิดว่าโอ้โหรวยระดับนี้แล้วซื้อสดมีแลบแน่ เพื่อนก็คิดว่าอย่างนั้นพอถึงเวลาเราเขาเพื่อนหลักๆที่ชวนเขาโทรมาตามเอ้ารู้ว่าไง เสี่ยคนนั้นเขาไปเปล่าอ๋อ เขาไม่เขาเขามีปัญหาเรื่อง รถมันผ่อนไฟแนนซ์มันอนุมัติไอ้คนชวนบอกฮะเขารวยขนาดนั้นรถเขาผ่อนเหรอ เออครับผมเขาผ่อนครับเฮ้ยเขาไม่เห็นบอกเลยรถเขาผ่อนแล้วเขาจะไปบอกเฮียทำไมล่ะครับว่าเขาผ่อนรถอยู่เออก็จริงเนาะเออเขาก็ไม่ผ่อนเพราะฉะนั้นชวนเพื่อนบางทีเพื่อนก็ไม่ได้ไปเพราะมันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับไฟนงไฟแนนซ์อาจจะไม่ปล่อยก็ได้นะครับบางคนอาจจะใหญ่โตแต่เครดิตมันไม่ดีมันก็มีเพราะไฟแนนซ์เขาก็ดูเป็นรายๆกันรายๆไปว่าเครดิตคุณโอเคเปล่านะครับบางคนผ่อนสามเดือนหกเดือนไฟแนนซ์ให้ก็มีสิทธิ์ได้นะครับเพราะว่า เป็นที่รู้จักนะครับในตำบลในหมู่บ้านเป็นคนใหญ่คนโตผ่อนเพื่อ ให้รถบริษัทมันมีเงินหมุนมันผ่อนอย่างงู้นอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้การผ่อนมันก็มีหลายอย่างนะครับบางคนก็เศรษฐีก็จริงแต่ก็ผ่อน นะแต่ผ่อนเพื่อภารกิจอะไรบางอย่างแต่บางคนก็ผ่อนเพื่อ รักษา cash flow นะครับให้เงินก้อนใหญ่มันมีอยู่นะครับบางคนก็ไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินล้านนะแต่บางคนเงินล้านสองล้านก็ไม่ใช่ปัญหาก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ อย่างกรณีนี้ผมก็เจอเพื่อนบอกเอ้าสรุปเข้าไปไม่ได้เหรอรถเขาผ่อนเหรอโอ้ย นะบางทีเพื่อนก็ไม่ได้บอกเพื่อนทั้งหมดประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งเรื่องผมจะบอกว่า อย่าเอาเวลาของเราไปผูกพันกับเวลาเขาเลยนะครับเพื่อนใหม่ในคาราวานก็มีเยอะแยะเดี๋ยวรู้จักกันคนนั้นก็รู้จักกันคนนี้ก็รู้จักกันนะหวัดดีเราเป็นเพื่อนเที่ยวเหมือนกันหมดดีกว่าไปชวนเพื่อนแท้ๆหรือเพื่อนข้างบ้านนะครับยกวงเหล้าทีไรเขาก็บอกแม่พอเราคุยว่าวันนั้นขับรถไปนะโอ้โหสนุกมากเลยเขาก็เออเลอเลอเลอยิ่งเขากินเหล้าเราฟรีด้วยนะโอ้โหคุณเลี้ยงเขาอ่ะเขาก็ยิ่งอวยคุณใหญ่เลยเฮียนี่เก่งเนอะเพราะเหล้าฟรีไงเหล้าฟรีคนมันก็ต้องอวยเจ้าของเจ้าภาพ นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าไปสนใจเลยคุณอยากมามาเหอะนะไม่งั้นในชีวิตเนี่ยเวลามันก็ล่อยหลอลงไปทุกวันทุกคืนละ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็พูดแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ